สวัสดีครับ วันนี้ วินเทอร์แอร์เซอร์วิส ได้รับงานให้มาตรวจเช็คซ่อม แอร์ SHARP Inverter นะครับ อาการคอยล์ร้อนไม่ทำงานครับ มาดูนะครับเกิดอะไรขึ้น นี่ขึ้นมาเปิดบอร์ดเจอจิ้งจกตายคาที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเช็คโค้ด Error Code กันนะครับ เช็ค Error Code ก่อนนะครับว่ามันเสียอะไรนะครับ วิธีการเช็คโค้ดก็เขาก็เช็คด้วยรีโมทนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่เช็คแล้วค่ะโค้ด17 นะครับ เข้าไปดู detail ข้างใน 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ไม่เจอนะครับ ลองย้อนกลับครับ 4 3 2 1 0 ติดติดที่ 0 นะครับแสดงว่าเป็น 17 0 นะครับ
Sharp Inverter นะครับ J-TECH
ความหมายก็ คือไฟเลี้ยงบอร์ดนอกบกพร่องนะครับ
Error Code 17-0 นะครับ
แต่เมื่อสักครู่ที่เราดูก็ยังเห็นว่า ก็ยังมีไฟเลี้ยงบอร์ดนอกอยู่นะครับ งานนี้นะครับ ผมเอง
บันทึกการซ่อม
ก็ซ่อม มือไม่ถึงนะครับ ต้องไปพึ่งพี่ขาวนะครับ นี่ครับต้องยกเครดิตให้พี่ขาวเลยนะครับ ช่างขาวคอนโทรลแอร์สระบุรีใครอยากซ่อมบอร์ดนะครับ มาติดต่อเลย Facebook นี่นะครับค้นหาได้เลยนะครับ
ซ่อมให้ครับวันนี้ R7 ต่อกระแส
ก็พี่ขาวก็มาชี้แนะเรื่อง การซ่อมภาคสื่อสารนะครับ จิ้งจกมันตายตรงที่ภาคสื่อสารพอดี ก็สงสัยว่าน่าจะ เสียแถวๆนั้นนะครับ นี่ก็ลองต่อบอร์ดพ่วงลิงก์กันดูนะครับ แล้วก็วัดไฟสื่อสารดูนะครับ สังเกตเห็นว่าไฟสื่อสารจะไม่ค่อย สวิงครับปกติมันต้องสวิงแรงกว่านี้นะสวิง ติดติดนิดเดียวนะครับ ปกติต้องสวิงแรงกว่านี้นะครับ ครับผม นี่ครับมาดูครับ ไฟสถานะนะครับนี่ที่ลูกศรชี้นะครับ ถ้ามันมีการสื่อสารมันจะต้องกระพริบนะครับ แต่นี่มันนิ่งไปเลยนะครับ นี่ครับก็ลื้อมาดูด้านหลังของบอร์ดครับ จุดที่จิ้งจกช็อตนะครับ ก็พบว่า R75 นะครับ อย่างที่ปลายโขบชี้เนี่ยครับช็อตไหม้อยู่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว ทำการเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนเลยครับ ตรงนี้แหละครับจุดเสียนะครับ เพราะว่าจิ้งจกมันมาพาดตรงนี้ทำให้ไฟ 220 โวลต์ผ่านมานะครับ ก็เลยทำให้ช็อตไหม้ไปนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะครับ R75 นะครับ อันนี้ต้องยกเครดิตให้กับพี่ขาวนะครับ หาเจอนะครับ ประสบการณ์สูงจริงๆนะครับ ก็จากนั้นผมก็ ทำการ test นะครับดูนี่ครับไฟสถานะ ลูกศรชี้นะครับกระพริบแล้วนะครับนี่แสดงว่า ตัวในตัวนอก บอร์ดในบอร์ดนอกสื่อสารกันได้แล้วนะครับลองเปิดดูนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วไฟเขียวทำงานนะครับ สักครู่นะครับ นี่ มาดูไฟสื่อสารนะครับ ดูไฟสื่อสารเนี่ยผมเจาะจิ้มไฟสื่อสารแล้ว นี่เห็นไหมอันนี้คือ สภาวะปกตินะครับ มันจะสวิงแรงนะครับ ก็ ตอนนี้ มอเตอร์คอยล์ร้อนทำงานแล้วนะครับ แสดงว่างานนี้ซ่อมผ่านแล้วนะครับ ต้องได้รับคำชี้แนะจากพี่ขาวนะครับ นี่มาแล้วครับ ผมเอามาประกอบเข้ากับ เครื่องของมันแล้วนะครับ ไฟสถานะกระพริบแล้วนะครับ แสดงว่าตัวในตัวนอกสื่อสารกันได้แล้ว เดี๋ยวลองดูสักครู่นะครับ ผมประกอบแล้วนะนี่ครับทำงานแล้วคอยล์ร้อนทำงานแล้วนะครับ ก็งานนี้ซ่อมครั้งนี้นะครับ ก็จบไป ขอบคุณครับที่ติดตาม